ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเนี่ยเฉี่ยวชนกันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับข้อเท็จจริงนะครับในวันเกิดเหตุจำเลยนะครับซึ่งเป็นคนขับรถโดยสารประจำทางนะครับเขาเนี่ยขับมาตามเส้นทางปกตินะครับรถจักรยานยนต์นะครับขับมานะครับพยายามจะมาแซงรถเมล์เนี่ยนะครับแล้วก็เกิดล้มพอล้มนะครับรถเมล์นะครับเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะหักหลบคนที่ขับรถจักรยานยนต์คันนี้มาได้นะครับเป็นเหตุให้ล้อรถเนี่ยนะครับของรถเมล์เนี่ยนะครับไปทับคนขับรถจักรยานยนต์คันนี้นะครับเป็นเหตุให้คนขับรถจักรยานยนต์ท่านนี้นะครับเสียชีวิตเลยนะครับในระหว่างที่เอารถเมล์เนี่ยนะครับไปหยุดจอดเนี่ยนะครับคนขับรถเมล์โดยสารเนี่ยนะครับฉวยโอกาสตรงนี้นะครับหลบหนีนะครับหลบหนีไปแล้วก็ไม่หยุดแสดงตนและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับก็จะมีความผิดนะครับจำเลยนะครับซึ่งเป็นคนขับรถเมล์โดยสารเนี่ยนะครับเขาเนี่ยมาต่อสู้เลยนะครับว่าคดีเนี้ยผู้ตายนะครับซึ่งขับรถจักรยานยนต์เนี่ยแซงมาในทางด้านซ้ายนะครับแล้วล้มเนี่ยเองเนี่ยนะครับในระยะที่กระชั้นชิดในเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับถ้าข้อเท็จจริงนะครับออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับศาลนะครับเขาเนี่ยนะครับท่านเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับทั้งสองฝ่ายอย่างไรแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อนะครับก็อยากนำเรียนนะครับให้ท่านเนี่ยมาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดวางหลักเอาไว้แบบนี้เลยนะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกินสิบปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาทคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับมาตรา สี่สิบสาม เจ็ดสิบแปด และก็มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นะครับเข้ามาปรับนะครับมาตรา สี่สิบสาม ห้ามมิให้ผู้ขับขี่นะครับอนุหนึ่งนะครับในขณะหย่อนความสามารถในอันที่จะขับรถอนุสองนะครับในขณะเมาสุราหรือเมาของอย่างอื่นอนุสามนะครับในลักษณะกีดขวางการจราจรอนุสี่นะครับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับอนุ ห้านะครับในลักษณะที่ผิดปกติวิสัยของการขับรถตามธรรมดาหรือไม่อาจแลเห็นทางด้านหน้าหรือด้านหลังหรือด้านใดนะครับด้านหนึ่งทั้งสองข้างหรือทั้งสองด้านได้พอแก่ความปลอดภัยอนุหกนะครับค่อมหรือทับเส้นหรือแนวแบ่งช่องเดินรถเว้นแต่เมื่อเปลี่ยนช่องเดินรถเลี้ยวรถหรือกลับรถอนุเจ็ดนะครับบนทางเท้าโดยไม่มีเหตุอันควรเว้นแต่รถลากเข็นสำหรับทารกคนป่วยหรือคนพิการอนุแปดนะครับโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นแล้วก็ศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกมาตราเจ็ดสิบแปดนะครับของพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตราเจ็ดสิบแปดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับมาตราเจ็ดสิบแปดวรรคแรกเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดขับรถหรือขี่หรือควบคุมสัตว์ในทางซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นความผิดของผู้ขับขี่หรือของผู้ขี่หรือควบคุมสัตว์หรือไม่ก็ตามต้องหยุดรถนะครับหรือสัตว์และให้ความช่วยเหลือตามสมควรพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีกับต้องแจ้งชื่อตัวชื่อสกุลและที่อยู่ของตนและหมายเลขทะเบียนรถแก่ผู้ที่ได้รับความเสียหายด้วยวรรคสองนะครับในกรณีที่ผู้ขับขี่หรือผู้ขี่หรือควบคุมสัตว์หลบหนีหรือไม่แสดงตัวต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ณสถานที่เกิดเหตุนะครับให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้กระทำความผิดและให้พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยมีอำนาจยึดรถคันที่ผู้ขับขี่หลบหนีหรือไม่แสดงตนว่าเป็นผู้ขับขี่จนกว่าคดีเนี่ยจะถึงที่สุดหรือได้ตัวผู้ขับขี่นะครับถ้าเจ้าของหรือผู้ครอบครองนะครับไม่แสดงตัวต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ภายในหกเดือนนับตั้งแต่วันเกิดเหตุนะครับให้ถือว่ารถนั้นเนี่ยเป็นทรัพย์สินซึ่งได้ใช้ในการกระทำความผิดหรือเกี่ยวกับการกระทำความผิดและให้ตกเป็นของรัฐนะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับรถจักรยานยนต์เนี่ยเสียหลักล้มอย่างกระทันหันหน้ารถยนต์โดยสารประจำทางที่จำเลยที่หนึ่งขับเนี่ยห่างเนี่ยหนึ่งเมตรเศษนะครับเป็นระยะกระชั้นชิดจนเหลือวิสัยที่จำเลยเนี่ยจะหยุดรถได้ทันนะครับกรณีเนี่ยเป็นเหตุสุดวิสัยที่บุคคลในภาวะเช่นจำเลยเนี่ยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้คดีเนี่ยครับผู้ตายนะครับขับรถจักรยานยนต์เนี่ยแซงรถยนต์โดยสารเนี่ยที่จำเลยขับเนี่ยห่างหนึ่งเมตรเศษนะครับแล้วรถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายขับเนี่ยได้เสียหลักล้มลงรถยนต์โดยสารนะครับประจำทางที่จำเลยขับเนี่ยจึงได้แล่นทับผู้ตายเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับดังนี้การที่รถจักรยานยนต์เนี่ยที่ผู้ตายขับแซงแล้วเสียหลักล้มลงอย่างกระทันหันหน้ารถยนต์โดยสารประจำทางที่จำเลยขับนะครับห่างหนึ่งเมตรเศษเนี่ยเป็นระยะกระชั้นชิดจนเหลือวิสัยที่จำเลยนะครับจะหยุดรถได้ทันกรณีนะครับเป็นเหตุสุดวิสัยที่บุคคลในภาวะเช่นจำเลยนะครับไม่อาจหลีกเลี่ยงได้จึงไม่ใช่เกิดจากความประมาทของจำเลยนะครับหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยจำเลยหลบหนี ไปโดยไม่แจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงนะครับจำเลยเนี่ยจึงมีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับมาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งจำเลยนะครับจะอ้างว่าไม่มีเจตนาไม่แจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ทันทีเนี่ยเพราะไปแจ้งให้เจ้าของรถทราบเหตุหาได้ไม่นะครับคดีเนี่ยครับพนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องนะครับและแก้ไขคำฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด และมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับมาตรา สี่สิบสาม เจ็ดสิบแปด หนึ่งห้าเจ็ด และ หนึ่งร้อยหกสิบ วรรคแรกนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยนะครับโดนพนักงานอัยการท่านยื่นฟ้องนะครับจำเลยนะครับให้การปฏิเสธนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา สองเก้าหนึ่ง นะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม อนุ สี่ นะครับมาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด และมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วรรคหนึ่งนะครับการกระทำของจำเลยเนี่ยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันลงโทษทุกกรรมนะครับเป็นกระทงความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด นะครับความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับกับความผิดฐานขับรถโดยประมาทอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทให้ลงโทษฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ นะครับจำคุกนะครับสี่ปีความผิดฐานขับรถในทางซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินหรือแก่บุคคลนะครับของผู้อื่นนะครับแล้วไม่หยุดรถและให้ทำการช่วยเหลือตามสมควรพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีนะครับจำคุกสองเดือนนะครับรวมจำคุกนะครับสี่ปีสองเดือนจำเลยนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับจำเลยเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์นะครับท่านพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษาแก้เป็นว่าให้ลงโทษจำเลยนะครับฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับจำคุกสองปีเรียงกระทงลงโทษตามมาตรา เก้าสิบเอ็ด แล้วเนี่ยรวมเป็นจำคุกสองปีสองเดือนนะครับนอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นคดีเนี่ยครับจำเลยเนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับโดยจำเลยนะครับฎีกาเนี่ยโดยผู้พิพากษาเนี่ยซึ่งลงชื่อในคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับอนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงได้คดีเนี่ยครับขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าพิเคราะห์แล้วเนี่ยมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยว่า เหตุเกิดจากความประมาทของจำเลยหรือไม่โจทก์นะครับมีประจักษ์พยานผู้รู้เห็นเหตุการณ์นะครับขณะเกิดเหตุเนี่ยมาเบิกความเป็นพยานนะครับนายเจียกเนี่ยเบิกความเป็นพยานโจทก์ว่าขณะเกิดเหตุนะครับนายเจียกเนี่ยนั่งอยู่บนรถยนต์โดยสารประจำทางคันเกิดเหตุนะครับโดยนั่งเบาะหลังสุดนะครับด้านซ้ายติดกับขอบหน้าต่างนะครับเมื่อมาถึงบริเวณสถานีขนส่งสายใต้นะครับเห็นผู้ตายนะครับขับรถจักรยานยนต์เนี่ยอยู่บริเวณทางโค้งเพื่อจะข้ามสะพานแล้วเสียหลักล้มลงนะครับล้อรถของรถยนต์โดยสารประจำทางนะครับได้ทับศีรษะของผู้ตายนะครับและได้เบิกความตอบคำถามค้านของทนายจำเลยว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ตายนะครับขับมาเนี่ยในลักษณะแซงรถยนต์โดยสารประจำทางด้านซ้ายนะครับและในชั้นสอบสวนนะครับนายเจียกเนี่ยให้การว่าขณะที่รถยนต์โดยสารประจำทางนะครับกำลังจะขึ้นสะพานต่างระดับหน้าสถานีขนส่งสายใต้ใหม่นะครับมีรถจักรยานยนต์เนี่ยแล่นอยู่ข้างหน้าเนี่ยห่างเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรเศษนะครับในช่องเดินรถช่องด้านซ้ายนะครับรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวเนี่ยเสียหลักล้มลงข้างทางนะครับรถยนต์โดยสารประจำทางเนี่ยไม่สามารถหยุดรถได้ทันนะครับได้แล่นพุ่งเข้าชนรถจักรยานยนต์ทันทีแล้วรถยนต์โดยสารนะครับประจำทางเนี่ยไปจอดอยู่บนสะพานห่างจากที่รถจักรยานยนต์เนี่ยล้มลงเนี่ยประมาณห้าสิบเมตรนะครับนายเจียกเนี่ยนะครับลงจากรถยนต์โดยสารประจำทางแล้วช่วยจัดการจราจรเนี่ยโดยโบกให้รถแล่นผ่านไปได้สะดวกจนเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยนะครับมาในที่เกิดเหตุนะครับและได้นำรถทั้งสองคันเนี่ยไปสถานีตำรวจประกอบกับร้อยตำรวจเอกสุวรรณนะครับเจ้าพนักงานตำรวจผู้ตรวจสภาพรถเบิกความว่าผลการตรวจรถยนต์โดยสารประจำทางนะครับปรากฏว่าตัวถังข้างซ้ายนะครับบริเวณล้อหน้านะครับตอนล่างเนี่ยมีรอยกระแทกขูดเป็นแนวยาวอยู่ในระดับสูงจากพื้นนะครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรซึ่งเกินจากจุดกึ่งกลางของล้อนะครับแต่ไม่เกินจุดสูงสุดของล้อนะครับรอยดังกล่าวเนี่ยเป็นรอยใหม่สันนิษฐานน่าจะเกิดจากอุบัติเหตุคดีนี้นะครับซึ่งเป็นการกระทบของรถจักรยานยนต์เป็นการสอดคล้องกับคำเบิกความและคำให้การในชั้นสอบสวนของนายเจียกดังกล่าวข้างต้นข้อเท็จจริงนะครับจึงรับฟังได้ว่าผู้ตายนะครับขับรถจักรยานยนต์เนี่ยแซงรถยนต์โดยสารประจำทางเนี่ยที่จำเลยที่หนึ่งขับนะครับห่างเนี่ยหนึ่งเมตรเศษแล้วรถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายขับนะครับได้เสียหลักล้มลงรถยนต์โดยสารประจำทางที่จำเลยขับเนี่ยจึงแล่นทับผู้ตายเนี่ยถึงแก่ความตายและรถจักรยานยนต์เนี่ยเสียหายนะครับศาลฎีกานะครับเห็นว่าการที่รถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายขับเนี่ยแซงรถยนต์โดยสารแล้วเนี่ยรถจักรยานยนต์เนี่ยเสียหลักล้มลงอย่างกระทันหันเนี่ยนะครับหน้ารถยนต์โดยสารประจำทางที่จำเลยที่หนึ่งขับเนี่ยห่างเนี่ยหนึ่งเมตรเศษนะครับเป็นระยะกระชั้นชิดจนเหลือวิสัยที่จำเลยนะครับจะหยุดรถได้ทันนะครับกรณีเนี่ยเป็นเหตุสุดวิสัย ที่บุคคลในภาวะเช่นจำเลยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะครับการที่รถยนต์โดยสารประจำทางที่จำเลยขับแล่นทับผู้ตายเนี่ยจึงไม่ใช่เกิดจากความประมาทของจำเลยนะครับจำเลยเนี่ยไม่มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับและพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม อนุ สี่ ประกอบมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ฎีกาของจำเลยข้อนี้ฟังขึ้นนะครับมีปัญหาที่จะต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยต่อไปอีกว่าจำเลยนะครับมีความผิดฐานขับรถในทางซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับแล้วไม่หยุดและให้การช่วยเหลือพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับใกล้เคียงทันทีหรือไม่โจทก์นะครับนำสืบว่าหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยจำเลยเนี่ยหลบหนีไปจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับจึงเข้ามอบตัวความข้อนี้นะครับจำเลยเบิกความยอมรับว่าหลังเกิดเหตุนะครับจำเลยเนี่ยลงจากรถมาดูผู้ตายได้ยินเสียงผู้โดยสารบอกว่าไปสิจะอยู่ทำไมและมีรถยนต์โดยสารประจำทางนะครับสายหนึ่งสองสามนะครับอีกคันหนึ่งเนี่ยแล่นผ่านมานะครับคนขับรถยนต์ดังกล่าวได้บอกให้จำเลยเนี่ยไปแจ้งให้เจ้าของรถทราบนะครับจำเลยเนี่ยจึงขึ้นรถยนต์โดยสารคันดังกล่าวเนี่ยไปแจ้งให้เจ้าของรถทราบเป็นการเจือสนกับทางนำสืบของโจทก์นะครับข้อเท็จจริงเนี่ยจึงรับฟังได้ว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วนะครับจำเลยเนี่ยหลบหนีไปโดยไม่แจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีนะครับจำเลยเนี่ยจึงมีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งนะครับจำเลยเนี่ยจะอ้างว่าจำเลยเนี่ยไม่มีเจตนาแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีเนี่ยเพราะไปแจ้งให้เจ้าของรถทราบเนี่ยเหตุดังที่จำเลยฎีกาหาได้ไหมที่ศาลล่างทั้งสองนะครับลงโทษจำเลยข้อหาเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยเห็นพ้องด้วยฎีกาของจำเลยข้อนี้นะครับฟังไม่ขึ้นมีปัญหาที่จะต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยอีกว่าสมควรลงโทษสถานเบาและรอการลงโทษหรือไม่นะครับศาลฎีกาเห็นว่าแม้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่ใช่ความผิดของจำเลยนะครับแต่จำเลยเนี่ยได้หลบหนีไปทันทีแสดงให้เห็นถึงการที่ไม่มีมนุษยธรรมของจำเลยนะครับที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยกำหนดโทษและไม่รอการลงโทษนั้นศาลฎีกานะครับเห็นพ้องด้วยฎีกาของจำเลยข้อนี้ฟังไม่ขึ้นนะครับพิพากษาแก้เป็นว่าให้ยกฟ้องข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับและขับรถโดยประมาทอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับและพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศ สองพั พันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม อนุ สี่ นะครับประกอบมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ถ้าคดีนี้นะครับจำเลยเนี่ยแสดงจิตใจอันบริสุทธิ์นะครับว่าตัวเองเนี่ยจะประมาทหรือไม่ประมาทอันนั้นเดี๋ยวเราไปต่อสู้กันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าจำเลยเนี่ยนะครับต้องหยุดรถให้การช่วยเหลือดังนั้นเนี่ยนะครับเวลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยขับรถไปเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือเราเป็นฝ่ายผิดเนี่ยข้อสำคัญเลยนะครับเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยเราต้องรีบติดต่อเจ้าหน้าที่เลยนะครับหยุดแสดงตนแล้วให้การช่วยเหลืออ่าคนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยทันทีเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดหนึ่งสี่สามทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับนำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับเราจะได้ไปใช้สิทธิ์เนี่ยเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นฝ่ายประมาทนะครับเราเนี่ยรู้แล้วว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับเราต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็ได้นำเรื่องราวดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ